เพราะน้ำมันขัง แล้วถึงทีเนี้ย น้ำมันจะค่อยๆลดระดับลงไป
มันลดลงไปเรื่อยระดับแต่ว่า กว่ามันจะหมดเนี่ย2-3 เดือนเนี่ย
2-3 เดือนนะอาจจะหมด
คือหมายถึงว่าท่วมนานที่สุด
ใช่
กว่าอำเภออื่นๆนะฮะ
คือมันขังอะ
อ๋อ
มันขังนาน
ท่วมขังนาน
ใช่เพราะพื้นที่
ทำไมมันถึงท่วมขังนานครับเป็นเพราะอะไร
มัน การระบายน้ำเนี่ยพอดีฝั่งทางเชียนใหญ่ ฝั่งนู้นมันมีประตู น้ำบ้านพ่อนะ
อืม
แล้วที่ คลองเจ้าหวดแพรกเมืองติดเขตอำเภอเชียนใหญ่หัวไทรเนี่ย ทีนี้ในขณะที่จากมกราเนี่ย คลองเจ้าหวดแพรกเมืองเนี่ยก็จะเก็บน้ำ ไว้เพื่อ พี่น้องในเชียนใหญ่ในหัวไทรเขา ได้มีน้ำทำการเกษตรได้มีน้ำทำนาเขาก็ไม่กล้าปล่อยน้ำลงทะเลหลวง
อืม ตอนนี้ผมกำลังติดตั้ง โดรนนะครับ
ไป ก็ ไม่ได้เดี๋ยว มันไล่ตามนี้เลยเดี๋ยวนะ ไล่ดู
กำลังจะขึ้น
ครับไปเลย
เหยียบได้ไหมครับ
เหยียบได้ครับเหยียบได้เหยียบเลยครับเหยียบเลย
อู้
อยู่ตรงกลางเลยนะครับอยู่ตรงกลางเหยียบตรงกลาง
ตรงกลางนี่นะ
ไม่ตอดตรงไปนู้น
กับที่ว่าขั้นมันข้างมันครับการล้างคือไหน เหยียบข้างหลังนะครับ ตัวนั้นตัวแบบนั้นครับเหยียบเลย เหยียบแล้วก็เดินไปเลยครับ เดินไปเลย
เรามาที่ป่าพุควนเคร็งใช่ไหมที่นี่ ที่ชะอวด ผมเข้าไปข้างหน้าได้ฮะ โทษนะครับผม ทางค่อนข้างที่จะเข้าลำบากมากๆเลยนะครับ ดูฮะ
ได้ตั้ง
อันนี้กับตรงแควกไปนายก
ตั้งนู้นก็ไปได้ลุย
ตอนนี้ผมมาพร้อมกับเจ้าหน้าที่ของ อบต.เครงนะครับ เพื่อที่จะเข้าไป สำรวจพื้นที่ ที่กระทบกับน้ำท่วม ในพื้นที่อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ เจ้าหน้าที่บอกว่าที่ชะอวดนี้นะฮะ น้ำจะท่วมอยู่หลายเดือนครับ ก่อนจะสิ้นสุดก็ประมาณสักเดือนมีนาคมนะครับ แล้วนะฮะคือสภาพการลงพื้นที่ฮะ ค่อนข้างที่จะเข้าไปยากลำบากนะครับ
ได้เหตุนี้ ร่วมกับร่วม ไม่ได้ไปว่ามาก็ไปไม่ได้กัน ครับ ลาลา
หลังคาบ้านด้วยนะครับ เราเห็นสภาพพื้นที่แล้วเนี่ยณตอนนี้นะครับ เป็นสวนปาล์ม นะครับเป็นสวนปาล์ม มีปาล์มอยู่สองข้างทางเลยนะครับในระหว่างที่ผมเดินทางมา แล้วน้ำเนี่ยท่วมค่อนข้างหนักเลยนะครับ นะอยู่บ้านของ ชาวบ้านครับ ออกไปไม่ได้ครับมีผู้สูงวัยอยู่ด้วยนะ
ไปนะไปนะ
มีผู้สูงวัยด้วย น่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ผมแจ้งเป็นข้อมูลให้กับ และการจัดการเนี่ยนะครับพวกขยะเขาเก็บไว้ครับ เก็บไว้นะฮะแต่ว่าอีกข้างหนึ่งเนี่ยก็จะพบว่า เนี่ยมีขวดลอยอยู่ นะครับสัตว์เลี้ยงเช่นไก่นะครับเราก็ ให้อยู่ในจุดที่อยู่เหนือน้ำไปนะครับหรือไม่ก็อยู่บนต้นไม้นะครับนะฮะพวกไก่ ก็ต้องใช้เรือครับ
ได้เรือลูกเดียว
รถไม่ได้เลย
มาหนักเก้าหนักเก้ามาเนี่ย
มอเตอร์ไซค์ไม่ได้เลย
รับปลอม
นี่เรือตัวเสือผี
จังไป แต่ว่าจังไม่มีอะไรใจนะครับ
ตอนนี้ยังเล็กลับ
เลยของเรา ปัดโทษเนี่ยผมไม่ฮกว่าผมใหญ่ผมจะไปทำปีทำหมดเลย
น้องครับ ขยับมาข้างหลังคนละชุดครับ
อ๋อโอเค
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาครับผมขอบคุณมากครับมาครับ
ว่างน้องช่วยใจง่ายนะช่วยใจง่ายแล้วทีเดียวทีเก้า
ครับ ครับครับ
นั่นก็ยาว
เดี๋ยวถ้าว่ายังมีเลขมาเรื่อยๆนะดูนั่นแหละต้องรู้ ต้องรู้เลยนะต้องดู
โอ้ไว้ปลาก็ไม่ตุก
เดี๋ยวเอง
ตามนายกไว้เลยตาตา